เอาละครับมาดูกันยก3นะครับเริ่มมานี่เริ่มจะเดินบ้างแล้วนะครับยอดดนัยไม่ถอยสาดแข้งขวาเป็นการใหญ่สิงห์พยัคฆ์ต้องถอยร่นมาตั้งรับเหมือนกันยอดดนัยนี่เตะขวาต่อยขวาสิงห์พยัคฆ์ก็เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับโอ้ยเอาละครับแลกกันนะครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะขวายาวๆกับซ้ายยาวๆโอ้โหชิงกันออกอาวุธนี่ทันกันเลย
พยายามจะเดินเปิดเกมเข้าหาบ้างครับทางด้านยอดดนัย ยกนี้ยกที่3ปล่อยตัวออกมานี่ไม่ถอยแล้วครับขยับวางแข้งขวาครับตัวยังไม่ถึงครับ สิงห์พยัคฆ์พยายามจะตั้งรับบ้างครับยกนี้หลังจากที่เดินมา2ยกครับเตะขวาต่อยขวาของยอดดนัยหมัดซ้ายก็ยังไม่ถึงครับโดนทีเบรกไว้ก่อนครับ ขยับฮุกซ้ายต่อยหมัด 1-2 ครับยังไม่เข้าเป้าครับยังไม่โดนจุดสลบยังไม่โดนจุดสำคัญครับ หมัดของทางด้านยอดดนัยครับพยายามเปิดเกมเข้าหาโดนแข้งซ้ายคืนมาก่อนครับ
ยอดดนัยนี่เดินเข้าไปก็จะโดนแข้งซ้ายนะครับคอยสกัดเอาไว้ยกนี้ยกที่3สิงห์พยัคฆ์นี่มาชกในเกมตั้งรับหลังจากที่เดินมาก่อน2ยกแรกนะครับดูนะครับซ้ายนี่โตเป็นระยะระยะยอดดนัยไม่สนมีหมัดขวานะครับทิ่มเข้าไปตรงๆแล้วก็นี่นะครับทิ่มเข้าไปแล้วก็จะมีแข้งขวาตามไปด้วยโอ้ยเกมการชก แลกกันสนุกครับคู่เอกนะครับสมราคานะครับซ้ายกับขวา ใครยุบใครย่นนี่โดนใครช้านิดเดียวนี่ก็โดนทันทีเหมือนกันโอ้ซ้ายกับขวาทำงานแลกกันโอ้ยเอาเลยครับดูว่าลีลาการชกทรงมวยนี่คล้ายกันเลยครับมวยคู่นี้
ยกนี้นี่ ยกนี้นี่เห็นได้ชัดเจนครับทางด้านยอดดนัยมีหมัดเสริมขึ้นมาต่อย มากขึ้นครับนี่ครับหมัดขวาของเขาครับแข้งซ้ายของสิงห์พยัคฆ์ พยายามจะตั้งรับจับทางครับ นี่ครับต่อยหมัดมาก็มีแข้งซ้ายสกัดขึ้นมาครับนี่ครับมีซ้ายต่อยนี่ครับตามด้วยแข้งซ้ายครับหมัดซ้ายแข้งซ้ายของสิงห์พยัคฆ์นี่ต้องบอกว่า อันตรายพอสมควรครับสำหรับยอดดนัย เก่งพลังกำปั้นขวาแน่นนะครับนี่ครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายก่อนครับ
ยอดดนัยเดินเข้าหาแบบนี้นี่ดูว่าจะเข้าทางสิงห์พยัคฆ์หรือเปล่านะครับเพราะว่าหยุดนิดเดียวช้านิดเดียวนี่แข้งซ้ายนี่สาดมาเลยครับตูมตูมตลอดโอ้ยอดดนัยเบียดเข้าไปโดนหมัดซ้ายทิ่มตรงๆด้วยเอาละครับเตะขวาต่อยขวาหมัดหายไปแล้วนะครับยอดดนัยนี่โดนเข้าไปเยอะๆโดนทิ่มลำตัวไปด้วยขยับเข้าไปยอดดนัยไม่สนโอ้โหสองดอกนี่ทำได้ดีสิงห์พยัคฆ์นี่ก็ไม่ออกพร่ำเพรื่อนะครับเลือกออกแต่ละดอกนี่เน้นๆทั้งนั้นนะครับแข้งซ้ายโอ้ยชัดเจนเลยครับช่วงนี้นี่สายนี่แม่นจริงๆยอดดนัยโดนเข้าไปก็ไม่สนพยายามจะขยับพยายามจะเบียด
ถ้า
แข้งขวาดูว่าจะทำงานได้หรือเปล่า ขยับเข้าไปพอช้านี่โดนสายเลยนะครับโอ้ยกนี้นี่โดนสายไปเยอะเหมือนกันครับยอดดนัย
หมดยกครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ครับตามกันต่ออีก2ยกที่เหลือ
โอ้แล้วก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายด้วย สิงห์พยัคฆ์ ไม่ปะทะไม่มั่วแล้วนะครับอาศัยจังหวะฝีมือครับตอนนี้ยอดดนัยต้องเปิดเกมออกแข้งขวาดูครับพอช้านิดเดียวนี่แข้งซ้ายมาเลย ชิงกันออกแล้วครับซ้ายกับขวาโอ้โหแทงเข้าไปลูกนี้เหนือเหนือเลยครับสิงห์พยัคฆ์ดูว่าจะชกด้วยความมั่นใจคุมเกมแล้วครับตอนนี้
ต้องเดินเร็วขึ้นครับทางด้านยอดดนัยถ้าเดินช้าเดินทางนี่โดนแข้งซ้ายระยะแข้งซ้ายของสิงห์พยัคฆ์ เตะเข้าไปก็ยุบย่นได้เหมือนกันครับ นี่ครับซ้ายยาวๆของสิงห์พยัคฆ์ ต่อยหมัด 1-2 ครับก็ยังไม่เข้าเป้าอุ้ยโดนศอกซ้ายงัดสวนขึ้นมาครับขยับสลับขาวางแข้งขวาครับแหมมีแข้งขวาเสริมมาด้วยครับทางด้านสิงห์พยัคฆ์ไม่ใช่มีแต่แข้งซ้ายครับ เนี่ยครับหมัดหน้ากระแทกต่อยหมัด 1 2 3 ครับแข้งซ้าย มาเป็นชุดมาเป็นสเต็ปให้เห็นแล้วครับทางด้านสิงห์พยัคฆ์
โอ้โหโดนเข้าไปเยอะๆนะครับซ้ายแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นโดนเข้าไปทำท่าจะหยุดเหมือนกันยอดดนัยแต่ก็ยังมีฮึดครับไม่ยอมง่ายๆพยายามจะบวกหมัดแล้วก็ออกแข้งนี่โดนซ้ายอีกแล้วโอ้โหสิงห์พยัคฆ์ไฟนี้นี่โชว์ได้ดีเหลือเกินนะครับพิกัดนี้นี่คู่ชกยังมีอีกเยอะเลยนะครับไฟที่แล้วนั้นดูว่าสภาพร่างกายยังไม่ดีหายไปนานเพิ่งกลับมาพอได้เคลื่อนไหวได้อุ่นเครื่องไปแล้วนี่มาไฟนี้นี่โอ้โหถือว่าโชว์ฟอร์มได้สมราคานะครับ ดูนะครับซ้ายโอ้โหแม่นด้วยแล้วก็หนักด้วยยอดดนัยต้องพยายามนะครับตอนนี้ทีมงานนี่บอกว่าต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วครับ
ต้องต่อยหมัดฟันศอกอัดเข้าไปเยอะๆครับทางด้านยอดดนัยเดินอย่างเดียวไม่พอครับต้องออกอาวุธนำไปก่อนด้วยครับเพราะว่าไม่ออกก็โดนแข้งซ้ายแบบนี้ครับแต่ว่าต้องชื่นชมครับแม้ว่าจะโดนแข้งซ้ายไปเยอะครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับนี่ครับพยายามจะเดินหวังพลิกเกมพลิกสถานการณ์ครับแต่ว่าแข้งซ้ายของสิงห์พยัคฆ์นี่มาถี่มาบ่อยดีเหลือเกินครับ ขยับเบียดเข้าไปครับสลับขาเกี่ยวได้ครับเอายังไงครับ ไม่ว่าอะไรครับทางด้านสิงห์พยัคฆ์ ขยับนี่ครับดูเหมือนจะผ่อนเกมลงไปครับทางด้านสิงห์พยัคฆ์โอ้กรรมการยุติเลยครับแม่จังหวะซ้ายนี้ของทางด้านสิงห์พยัคฆ์
โอ้ เพราะว่าโดนแข้งซ้ายไปเยอะเหลือเกินนะครับกรรมการก็ดูแล้วก็ยอมด้วยนะครับยอดดนัยก็ออกอาการยอมไปแล้วนะครับแล้วก็ซ้ายนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นแต่ละดอกในสุดกรรมการก็ยุติการชกแล้วก็ชูมือ